สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC สุภสุคนครับผมนะครับวันนี้ก็ อยู่กับบ่าวตั้มคือเก่าครับพี่น้องนะครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งควายงามๆราคาดีๆคือเก่าครับผมนะครับวันนี้อยู่คอกควายของแม่บาง นะครับบ้านเชียงพังนะครับตำบลนากว้าง อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้แม่เพิ่นว่ามีควายงามอยู่หลายตัวนะครับมาเปิดราคาในวันนี้เดี๋ยวจะไปสอบถามนะครับแม่เพิ่นจะเปิดราคาอะไรปานใดไปรับชมกันเลยครับคุณแม่สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผม คุณแม่ชื่อหยังเนาะครับ
ชื่อว่าแม่บางค่ะ
แม่บางอยู่บ้านใดครับผม
อยู่บ้านเชียงพัง
บ้านเชียงพัง
ตำบลหมูม่นอำเภอเมืองอุดรธานี
ตำ บลนากว้าง
ตำบลนากว้าง
ครับผม อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
จังหวัดอุดรธานีเนาะ
จ้า
ครับผมมื้อนี้อยู่คอกควายของแม่บางครับพี่น้องนะครับ
จ้า จ้า
มาเยี่ยมมายามแม่นะครับกับ
จ้า
บังคับเปิดคือเก่านะครับพี่น้อง <laughs> มาแล้วก็บังคับเปิดราคาคือเก่า
จ้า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  จ้า
นะครับมื้อนี้มีจากตัวแม่มาแบ่งแม่
อัน ควายอยู่ในนี่แม่นบ่
แม่นจักดิบอสเอาตัวนี้มื้อนี้ไหม
อันมีสองตัว
สองตัวเนาะเอาตัวแรกกันก่อนตัวแรกได้ตั้งชื่อว่าครับแม่ชื่อหยังนี่
เออ อันนี้ส้มผู้นี่
น้องชมพู่
เออส้มผู้
น้องชมพู่นะครับผม
เออ ลูกเงินอุทัย
เสื้อไทย เป็นลูกเงินอุทัยเสื้อไทยเรากว่าคนหน่อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นลูกเงินอุทัยนะครับพี่น้องนะครับ
จ้า
ตอนนี้ความสูงเท่าไหร่แม่ ประกันเท่าไหร่
142เถอะ
ประกันอยู่ที่142
เออ
นะครับ
เนี่ย
เอาตามกันพี่เนาะ
เออเอาตามไปอ่ะ
ตามไปก่อนนะครับผม แต่ว่าก็น่าจะเกินครับพี่น้องนะครับเพราะว่า
มันสิเกินอยู่ดอก
สูงนะครับไอ้ผมวัดโดนแล้วนะครับผม
จ้าจ้าจ้า
เป็นลูกสาวของเงินอุทัยครับพี่น้องนะครับ
จ้า
แม่บางเพิ่นว่านะครับผม นะครับแข้งขาใหญ่ได้ไหมเนาะแข้งขาใหญ่
เออ ใส่ได้อยู่
ตำนงตำนี้มีป่ะครับเนี่ย
แต่ว่าให้ลูกดีเด้
เดี๋ยวจะพอถาม ให้ลูกเบิ่งความงามก่อนนะครับผม
เออเอาเบิ่งความงาม
เบิ่งกันก่อนเนาะ
เอา
โอ้นะครับพาดคอไหม
เฮ็ด ข้อตูด
นะครับ โป่งมะพร้าวนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากพี่เอครับนะครับมือน้ำนะครับ มาจับเชือกให้นะครับผมลูกสาวเงินอุทัยนะครับผม โอ้นะครับ คอเพิ่นนะครับเป็นรันเป็นรันอยู่พี่น้อง นะครับแข้งขานะครับเล็บแข้งเล็บขาดีนะแม่เนาะ
จ้า
นะครับตำนงตำหนิไม่มีนะครับผม
จ้า
เดี๋ยวเบิ่ง ถ่ายเบิ่งยังกันนะครับ
เบิ่งเลย
โอ้ถ่ายไหมพี่น้องนะครับ
<laughs>
มุ่นคักกันไปนะครับ
เออ
นมสีเต้านะครับผมได้ลูกไม่ตัวละไม่บางนี่
สองค่ะ
ลูกสองตัวเนาะ
เออเป็นผูนึงแม่นึงค่ะละลูกมัน
ลูกสองตัว ผู้หนึ่งแม่หนึ่งนะครับ
จ้า
ลูกตัวที่สองนี่เป็นตัวผู้ตัวแม่แม่
ตัวแม่
ตัวแม่แบ่งไปแล้วบ่
แบ่งไปแล้ว
คือว่าเขาจะมาเอาเมื่อวานนี่บ่แม่นบ่
เขามาเอาไปแล้วค่ะ
นะครับเพิ่นมาเอาลูกไปเมื่อวานนี่ครับพี่น้อง นะครับลูกของแม่ชมพู่นะครับ
มีแต่รอทาทับเท่านั้น
นี่นะครับรอถ่าทับขึ้นไม่ได้แม่รอเพิ่น
อันมันขึ้นวันที่26
26เนาะ
นับไปอีกเศร้ามือ
อีก3 มือเนาะก็จะผสมแล้ว
เศร้ามือจังค่อยผสม
นะครับ เพื่อตอนนี้คือท้องว่างแล้วเนาะพอแบ่งเพิ่งแบ่งลูกไป
จ้าท้องว่างอยู่
นะครับผมอู้นะครับหางเงา นะครับแค่หลอกแค่ล้างในน้ำหงพี่น้องนี่
ไว้ให้ลูกดีพร้อม
นะครับนี่ บ่ต้องหัวเลยนะครับหนาตึบ นะครับขวนเกี่ยวดีถ่ายไงถ่ายม่น นะครับ แข้งขาครบ นะครับแม่ชมพู่นะครับ
ชมพู่
ได้ลูกมาแล้ว2ตัวนะครับผม
จ้าลูกสอง
ลูก2นะครับ ได้ลูกมาแล้ว2ตัวนะครับ
จ้า
เอาวันนี้ครับแม่ชมพู่ได้ไหมเนาะ
จ้า
สถานะท้องว่างลูกสาวเงินอุทัยได้ไหมเนาะ นะครับร้อยความสูงอยู่ประมาณ140นะครับแต่ว่าเกินแน่นอนนะครับ
แมน แมน จ้าจ้า
แม่บางสิเปิดไปไรมาได้ไหม
370,000นี่แหละบ่หลายดอก
เปิดไป370,000ได้ไหมเนาะ
เออ
นะครับเปิดไว้370,000นะครับพี่น้อง ไว้งามๆนะครับตัวนี้ นะครับต้นโตดีนะครับนี่ แต้มแก้มจ้ำนะครับมีนะครับนี่ คุณนะ สอนเออพาคุณนี่นะครับพี่น้องนะครับแข้งขาคุณใหญ่แห้ง นะครับ370,000ครับพี่น้องนะครับ พี่เบอร์โทรพี่บ่
มีครับ
เบอร์โทรบอก
096
096ครับพี่
376
376
5043 ครับ
5043เนาะ
0963765043 ครับ
โอเคนะครับเบอร์ของ พี่ครับแม่บางเนาะนะครับมันเปิดไปตัวแรกไว้นะครับเป็นลูกสาวเงินอุทัยครับพี่น้อง
จ้า แมน
เพิ่นมีใบมีหยังบ่เลยลูกสาวนี่
มีเอ้าเฮ้
มีบ่
แต่ว่าใบนี้
มันโดนมันก็
มันบ่มีมันหายไปแล้วครับ
เสีย
แต่ว่ากับเพิ
แต่บ่ตัวดอก
่นว่ามาเนาะ
ความ
นะครับ
ครับบ่มันสืบได้จากไอ้
จริงเลย
ผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ครับ
โอเคโอเคนะครับ
พ่อใหญ่สีแม่ขานหูจักเบิดนั่น
ก็ กับประกันไว้เนาะว่าเป็นลูกสาวเงินอุทัยนะครับเปิดตัวแรกไว้นะครับ
สายเลือด อุทัยเหรอครับพี่
ครับผมเปิดไป370,000ได้ไหมเนาะตัวแรกของ
แมน
แม่ชมพู่นะครับได้ลูกมาแล้ว2ตัวนะครับตัว3 ว่างอยู่นะครับผู้ใดมักแง่ๆหนาๆยาวๆนะครับก็โทรสอบถามแม่บางได้นะครับผมบันเชียงพังนะครับผมเอาแม่ตัวที่2นะครับนะครับ
จ้า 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 ขาตรง
ครับผมแม่บางเป็นตัวที่2ไหมเนาะ
จ้า
กึ่งโชว์กึ่งเปิดนะครับพี่น้องนะครับเป็นกึ่งโชว์กึ่งเปิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ผมขอซื้อนะครับซื้อยังครับแม่
เสื้อน้ำฝน
น้องน้ำฝน
ค่ะ
ครับผมน้องน้ำฝนนี่เพิ่นเป็นลูกไปเลยแม่
ลูกกับเอกมงคล
ลูกเอกมงคล
เออ
ชีวิตแกนแชมป์เลยนะ
จ้า
แกนแชมป์เลยเนาะ
ลูกเอกมงคล
ลูกเอกมงคลนะครับพี่น้องนะครับ
จ้า
ขอไม่พี่น้องได้รับชมนะครับก็ จะเปิดราคาพร้อมนะครับพี่น้องนะตอนนี้น้องน้ำฝนนี่อายุหลายปานใดครับแม่
2 ปี 8 เดือน
2 ปี 8 เดือน
จ้า
ความสูงอยู่ที่เท่าไหร่แม่
145ได้ไหม
ครับผม145 บวก
อยู่ว่างนี้ละ
เอาประกันต่ำหน่อยเนาะเอา44บวกเนาะ
เออ14บวกเลยก็ได้
เอา 44บวกดีกว่านะครับกัน
เพราะว่ามันอยากสูงกว่าแม่มันแล้ว
140บวกแล้วครับ
144บวกนะครับลูกสาวเอกมงคลนะครับ2 ปี 8 เดือน อีกจังหน่อยกับผสมได้ไหมเนาะ
แมนรอผสมเลยเดี๋ยวนี้
เราผสมเลยนะครับมื้อนี้ว่าตามมากอะนะครับขอเบิ่งนะครับ แม่เพิ่นว่าก็สิเปิดราคานะครับเปิดกันเหนียวไว้นำ
จ้า จ้า
นะครับนี่2 ปี
จ้า
8 เดือนนะครับ นะครับพี่น้องอ่อนซ่อนไหลนะครับคุณ นะครับแข้งขาเพิ่นนะครับ
ตรงตรงลูก
เล็บแข้งเล็บขานะครับ
มันยืนทำไมลูกอยู่งอง
หน้านี่คือพอเลยนะครับ เบิ่งไกลๆว่าเป็นตัวผู้ไงไรนะครับ หนาตึบเลยนะครับ
โอ้คน
คอแข้งคอขาดีได้ไหมเนาะ
แมน
ตำนงตำนี้ไม่มีนะครับถ่ายมุ่น
ไม่มี
นะครับแข้งขาไงหางเงานะครับ
จ้า
ถ่ายแค่รอแค่หลังขวนมาเกี่ยวสวย
จ้า
โอ้นะครับ
หาแต้มจำจำเบิดละ
ตาเตี้ยมแก้มจำไว้เนาะข้ออ่องหนึ่งเซน
จ้า จ้า
โอ้ไงไงครับน้อง นะครับลูกสาวเอ็มคนตัวนี้นะครับ2 ปี 8 เดือนนะครับ
หยุดดีๆอย่าทะเลาะทะเลาะเฮ้ยมันเอาตัวนั้นไปมันเอา <laughs> โอเคเอาตัวนั้นไปมันหยุดดีๆลูกอ่ะ สวยๆหยุด อ้าวอ้าว
นะครับเอานะครับส้มขาวๆไปเนาะเป็นลูก พร้อมจังไรก็ผสมได้แล้วนะครับ
จ้า
คนหางไง
นี่จะรอผสมละ
แข้งขาไงนะครับ นุ่มสีเต่านะครับ หัวนมสีชมพูไปเนาะ
จ้า
แข้งขาไงชัดเจนเลย นะครับนี่
ยืนดีๆลูกยืนดีๆลูก
สูง 144บวกแล้ว
เอกยืนดีๆลูกน้ำฝน
นะครับ น้ำฝนนะครับลูกสาวเอกมงคลมีใบไม่ยังบ่ล่ะแม่นี่
จ้า ฮะ
มีใบไม่ยังบ่ครับใบหลอดเพิ่นมีบ่ เรือผสมโตบ่อะไรแม่นี่
ผสมตัวจริงเลย
อ๋อลูกออกอยู่คอเขาเลยบ่
ออกอยู่คอเขาเลย
นะครับ
ไม่ขานหัวจักวัดเลยลงนี่มันแหละ
ครับผมนะครับ เอาแม่วันนี้นะครับลูกสาวเอกมงคล144บวกนี่ ขอฟังราคาหน่อยแม่เปิดไปไรไปเลย
ว่าล้านหนึ่งละ
เปิดเวลาหนึ่งเลย
จ้า
โอเคนะครับผม
แต่ว่าก็ต่อรองได้อยู่ดอก
ชัดเจน ต่อรอง <laughs> ต่อรองได้นะครับผม ลูกสาวเอกมงคลนะครับผม
จ้า
งามๆเลยนะครับของแม่บางเนาะ
จ้า เออ
บ้านยังให้แม่นี่ฮะ
บ้านเชียงพัง
บ้านเชียงพัง
ตำบลหมูมุ่น
ตำบลหมูม่น
จ้า
โอเคนะครับ
โอ้ตำบลหน้ากวางไหม
หน้ากว้างเนาะ
เออหน้ากวางไหม
ตำบลหน้ากว้างนะครับผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับก็แวะจอดแวะหาได้นะครับผมเบอร์โทรอยู่ใต้คลิป
เอกเอกมอง เออ
นะครับมีมาแบ่งอยู่2ตัวนะครับถือแพ่งกันมาเบิ่งหนาคอกหนาฟาร์มครับพี่น้องนะครับไปกินน้ำเย็นๆก่อน นะครับผมค่อยว่ากัน
จ้า
นะครับขันมากอีหลีกะแม่บางว่าง่ายครับ
จ้า
นะครับมาเบิ่งหนาคอกหนาฟาร์มเอานะครับ
<laughs> พอง่ายก็ละ
วันนี้ก็ขอท่านก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับขอบคุณแม่บางน้ำที่เปิดคอกเปิดฟาร์มให้เยี่ยมชม
จ้า ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณ FC น้ำนะครับที่เขามารับชมคลิปจนจบนะครับ
จ้า
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพอกันคลิปหน้าแม่บางสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
โอเค